สนับสนุนโดย ดูช่อง เอช ดี ต้องกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด เอช ดี Slim
พี่คริสปี้อยู่ไหนล่ะครับ มาซอยบ้านผมถูกไหม ให้ผมปั่นจักรยานไปรับที่ปากซอยก็ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนูสยา นี่พวกกูพาผู้หญิงมาแล้วนะเว้ย แล้วไหนหญิงมึงวะ กูเลยอยากเห็นอยากเห็น
เรากำลังติดต่ออยู่อะ
พยายามติดต่ออยู่ และเต๋
สงสัยคงไม่มาแล้วว่ะ
หลอกตื้อหลอกตื้อเปียตื้อเปียอะไรดีกว่าไหม คนรอ
มาแล้ว อะไร มาแล้ว พลอยมาแล้วพลอยมาแล้ว
พลอยมาแล้ว Your position เต้นค่ะ เข้าบ้านยูพาชงไปเตรียมตัว ส่วนพลอย เดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเค ไป
เฮ้ยพลอยไม่เจอตั้งนานอะ
ไม่รู้นะเนี่ยว่าตีมอกลับไทยมาแล้วอะ
กลับมาแล้วแต่ก็ busy เลยไม่ได้พบปะใครเลย แต่แปลกเนาะ พอได้เจอกันก็มีดวงว่าจะเป็นเจ้าสาวเหมือนกันเลย
อะไรนะ
Oh oh nothing I'm too drunk เธอเธออย่าไปถือสาเขาพวกคนเมาเลยนะ ทำไมอยู่ๆพื้นมันก็ unstable ขนาดนี้อ่ะ ไปช่วยพาติมาไปห้องน้ำหน่อยนะติมาจำทางไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเคได้ได้ค่อยๆเดินนะ
I'm so drunk I don't know what to do.
พี่ครับ อืม พี่ขำผมทำไมอะครับ
ตอนแรกอะก็คิดว่าจะเป็นคนห่ามๆนะ ไม่นึกเลยอะว่าตัวจริงจะแบบเรียบร้อยขนาดเนี้ย
ตัวจริง นี่พี่หมายถึงอะไรอะครับ
อ้าว นี่พี่จำผิดเหรอ อ๋อขอโทษนะแต่ว่า คนเนี้ยหน้าเหมือนน้องมากเลยอะ <laughs> เนี่ยแอนกับโอส่งรูปนี้มาให้ดู
กินต้องกุ้งกินงี้
พี่คริสปี้อยู่ที่ไหน นี่พวกนายเอาพี่คริสปี้ไปไว้ที่ไหนอะ
มันยังไม่รู้อีกว่ะแอน
คริสปี้อยู่
บอกกันไปดิ
พี่คริสปี้ของมึงอ่ะไม่มีหรอกเว้ย
เจ๋ง
มึงคิดว่าหน้าตาติ่มๆอย่างมึงอ่ะจะมีสาวฮอตสาวสวยที่ไหนมาจีบหรอวะ
พวกนายพูดอะไรอะ
กูอะสร้าง account ไลน์ปลอมมา
ถูกต้อง
มาหลอกมึงไง งง
อึ้งเลย
งง
อึ้งกิมจือเลย
กิมจิ
ไม่ต้องเสียใจเลยเพื่อน นี่นี่
มีอะไรแอนบอกไป
มีข่าวดีมาให้ดูนี่
มันดูแรงแล้วเหลือเกิน
ยอดไลค์เป็นไงเป็นไงพุ่งกระชืด
กระชุด
ดัง
ดังไปแล้ว
ตอนนี้มึงดึงแล้วเอ้าไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
หาคริสปี้
ยังหาคริสปี้อยู่พี่คริสปี้อยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
พี่คริสปี้อยู่ไหนเนี่ย
กินต่อ
ให้กินไหม
เอ้ยเอาเลย
เดี๋ยวบูบุย
บอย
Bathroom, bathroom.
ถึงแล้ว
Oh my god, Robert, Robert, my boyfriend เขาต้องสแกนมาขอฉันแต่งงานแน่ๆเลยน่าจะเป็นไงบ้าง น่าจะเป็นไงบ้างลิปสติกไม่เลอะฟันใช่ไหม
เดี๋ยวนี่หายเมาแล้วเหรอ
โอเคใช่ไหม
โอเคไม่เลอะไม่เลอะรีบรับสายเลย
Hello, Pumpkin. Why you look so nervous?
Um, Timur, I...
I know it's hard, but just say it. Say it.
We need to break up.
What? Oh my god, are you serious? That's a terrible joke, you know? If you say something like, will you marry me? I'll perhaps say yes, so try again.
Timur, seriously, we need to break up.
But I saw you search fiance visa and then the thought that...
I'm gonna marry someone else. Sorry.
Sorry. Marry someone else. I don't understand, Robert. I mean, you're in love with me and... What? When? What? I love you, Robert. You know I love you a lot, right? What do you want me to do? Am I not enough? What is it? Wow, this is ridiculous. What? จะไปไหนอะ
คือว่าเราจะไปหาคนมาช่วยปลอบตีมอนะ
ไม่ได้อะเราต้องถ่วงเวลาเธอตามแผนดูสิเสื้อเลอะหมดแล้วโอเคห้องน้ำ Hello, open the door. Open the door.
ออกไป ปล่อยหัวใจของผมย่อยสลายทางชีวภาพไปเถอะครับ ผมไม่รู้จะมีหัวใจไปทำไมอ่ะ มันไม่เคยได้ใช้งานอย่างอื่นเลยนอกจากการสูบฉีดเลือด
I know it hurts like hell. Because I feel it too.
เข้าปั้น ทุกคนทำอะไรกันอะ
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกฉันหยุดหมุน เพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอทำให้หัวใจของฉัน ตรงนี้ ที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการ ฉันจะทำทุกทุกทาง ด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอ ไม่ว่าจะเมื่อไหร สถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเพียง เธอคนเดียว
สี่ปีที่ผ่านมา พลอยขออะไรเราหลายอย่าง ช่วงปีแรก พลอยขอให้เราตั้งใจเรียน เราก็ตั้งใจเรียน จนเราเรียนจบพร้อมกัน ปีที่สอง พลอยขอให้เราเลิกสูบบุหรี่ เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะพลอย ยากมากๆจริงๆ แต่พลอยทำให้เรา เลิกได้ แล้วทำให้เรารู้ว่าไม่สูบก็ไม่ตายนี่หว่า ช่วงปีสาม เรียนจบ อินดี้ไม่อยากทำงานออฟฟิศขอเงินพ่อแม่ใช้ไปวันๆ พลอยบอกให้เราจริงจังกับชีวิต นี่ไงพลอย แมกกาซีนแบรนด์เสื้อยืดของเรา เกิดขึ้นเพราะพลอยนะ สี่ปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากเลยพลอย ทุกสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นก็เพราะพลอย ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้ว เรากลัวว่า พลอยจะต้องเบื่อที่จะต้องมาขอให้เราเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ครั้งนี้เราขอเป็นคนขอพลอยได้ไหมอะ พลอย แต่งงานกันนะ พลอย พลอย
ยินดีด้วยนะพี่
พลอย พลอย ทำไมอะพลอย
พลอยคงเลือกโชว์ไม่ได้อะ
พลอยไม่รักเราแล้วเหรอ
รักสิ
รักแล้วทำไมอะพลอย มันเร็วไปเหรอหรือว่าอะไรอะทำไมไม่บอกเราอะ
มันไม่เกี่ยวกับว่าเร็วหรือช้าหรอกโชว์ ตอนเนี้ย พลอยมีเรื่องที่สำคัญมากกว่าความรัก พลอยรักโชว์มากนะ แต่พลอยก็ทุกข์มากเหมือนกัน ที่ผ่านมา พลอยไม่เคยบอกโชว์เลยว่า ครอบครัวพลอยมีปัญหา ลำพังเงินเดือนพลอยเองอะ พลอยแบกรับภาระไว้ไม่ไหว พลอยขอโทษ พลอยตัดสินใจแล้ว พลอยจะแต่งงานกับผู้ชายอีกคน เขาดูแลครอบครัวพลอยได้
ทำไมมีเรื่องอย่างนี้ พลอยถึงไม่เคยบอกอะไรเราเลยอ่ะ เราจะได้ช่วยกันไงพลอย
โชเพิ่งเจอสิ่งที่โชรัก โชเพิ่งทำธุรกิจใหม่อ่ะ ถ้าพลอยบอกโชไป โชก็ต้องทิ้งทุกอย่างแล้วก็กลับไปทำงานบริษัทไง
ถ้าเรารักพลอยนะเว้ย ทำไมพลอยไม่เคยบอกอะไรเราเลยอ่ะ เราอยากทำสิ่งที่เรารัก เราไม่เคยอยากเสียพลอยไปนะเว้ย
แต่พลอย พลอยนึกไม่ออกจริงๆว่าถ้าเราแต่งงานกันน่ะ เราจะมีความสุขได้ยังไง ถ้าการแต่งงานมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะ พลอยจะแต่งกับโชวันนี้เลย แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงโช พลอยจะแต่งงานกับโช แต่งงานกับผู้ชายที่พลอยรัก แล้วปล่อยให้ครอบครัวของพลอยอยู่อย่างลำบาก มันก็คงไม่ใช่ความสุขที่พลอยอยากได้ ขอให้โชโชคดีกับงานที่โชรักนะ พลอยดีใจ ที่ได้อยู่ข้างๆโช ดูโชเริ่มมันอย่างสำเร็จ แต่พลอยไปต่อด้วยไม่ได้แล้ว พลอยเอาใจช่วยอยู่เสมอนะโช ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
พลอย ไม่ไปไม่ได้หรอ
เขียนสิ่งที่พวกเธอต้องการลงไป ถ้าพวกเธอหาแฟนได้ภายในหนึ่งปี ฉันจะให้สิ่งที่ขอ ขอแนะนำให้รู้จักกับเรย์ลูกชายเพื่อนสนิทฉันเองจ้ะ